สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ ALTA24 Channel นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเรามีล้อ Princeton CarbonWorks นะครับรุ่น 6560 Evo จะมารีวิวให้ฟังกันครับ หลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินล้อ Princeton CarbonWorks กันมาอยู่แล้วเนาะในชื่อชั้นว่ามีความสวยงาม มีความเบา มีความไวนะครับผมซึ่งนั่นก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่คนเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นล้อ 6560 รุ่น Original นะครับซึ่งมีต้นกำเนิดตั้งแต่ปี 2017 นะครับผ่านไป 6 ปี Fast Forward นะครับจากล้อที่ No Name เนี่ยไม่มีใครรู้จักเลยนะครับมาวันนี้นะครับกลายเป็นหนึ่งในล้อที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกนะครับซึ่งนั่นก็คือล้อ 6560 Princeton CarbonWorks นะครับผมแต่นั่นเป็นอดีตไปแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับล้อ Princeton CarbonWorks 6560 มาในรุ่นใหม่นะครับพร้อมกับรหัสต่อท้ายว่า Evo นะครับผมโดยในรุ่น Evo เนี่ยนะครับ 6560 Evo เนี่ยนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะมีโปรไฟล์ที่เปลี่ยนไปนะครับจากเดิมที่เป็น sinusoidal curve นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นแบบว่ามีเหลี่ยมมากขึ้นนะครับมีเหลี่ยมสันมากขึ้นนะครับและลดน้ำหนักลงนะครับวงละ 10 กรัมด้วยกันนะครับทำให้น้ำหนักโดยรวมนะครับจากล้อคู่นี้เดิมที่เบามากๆอยู่แล้วนะครับในล้อขอบ 65 เนี่ยนะเหลือเพียงแค่ 1,365 กรัมเท่านั้นเองนะครับสำหรับล้อโปรไฟล์ขอบสูงขนาดนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่น้ำหนักเบามากๆเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของ rim bed นะครับก็ออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับโดยที่ไม่มีรูที่จะเอาไว้ใช้สำหรับ spoke เลยก็คือเรียบเลยทีเดียวตลอดทั้งขอบล้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราสามารถใส่ยาง tubeless เข้าไปได้นะครับอย่างไม่มีปัญหาเลยทีเดียวนะครับผมและขอบด้านในนะครับกว้างถึง 21มิลลิเมตรนะครับทำให้เราสามารถใส่ยางหน้ากว้างได้ตั้งแต่ 25มิลลิเมตรไปจนถึง 32มิลลิเมตรอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับสำหรับขอบด้านนอกนะครับมีความกว้าง 28มิลลิเมตรนะครับก็จะโอบรับเข้ากับตัวยางที่เราใช้กันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ในส่วนนี้นะครับ Princeton CarbonWorks นะครับยังยึดมั่นอยู่กับ Hook Rim Design นะครับโดยที่ปฏิเสธการใช้ Hookless Rim นะครับผมเพราะว่าการใช้ Hookless Rim เนี่ยเนาะนอกจากในเรื่องของแง่ว่ามันสามารถทำให้น้ำหนักเบา แล้วก็ผลิตได้ง่ายดายแล้วนะครับแต่มันยังมีข้อเสียอยู่ข้อเสียหลักๆ นั่นก็คือทำให้ยางเนี่ยมันสามารถหลุดออกจากขอบได้ง่ายเกินไปในบางครั้งนะครับซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับนักขี่ได้นะครับอย่างที่เราเห็นกันแล้วนะครับผมว่าพอขี่อยู่ปุ๊บยางแบนปุ๊บเนี่ยนะคือแบบว่ายางมันหลุดออกมาจากขอบล้อเลยหรือแม้แต่บางทีเนี่ยนะครับก็เติมลมยางน้อยเกินไปเนาะเสร็จปุ๊บมันก็ปลิ้นออกมาเลยทันทีนะครับซึ่งนั่นทำให้มันไม่ปลอดภัยนะครับ Princeton ก็เลยยังคงยึดมั่นอยู่กับ Hook Rim Design นะครับแม้ว่าราคาจะแพงกว่านะครับผมก็แลกมาด้วยกับความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ความมั่นใจในการใช้ล้อ Princeton นะครับผมและในส่วนของสีสันนะครับมีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึง 10 สีเลยทีเดียวนะครับผมเลือกกันให้จุใจเลยนะครับไม่ว่าจักรยานคุณจะเป็นสีอะไรรับรองว่าเราจะมีล้อที่สีเข้ากันกับจักรยานของคุณอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผมและนั่นเองนะครับเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับล้อ Princeton CarbonWorks 6560 Evo นะครับสำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่สนใจล้อคู่นี้นะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ alta24.com หรือร้านตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศนะครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ